สองล้อไทยฟอร์มแจ่มผงาดแชมป์เอเชีย เพ็ชร์วิภาวีทองดาวฮิลหญิงสมัยที่ แปด ครับก่อนจะไปฟังรายละเอียดครับผมรบกวนทุกท่านกดปุ่มติดตามช่องกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์พิมพ์คอมเมนต์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ การแข่งขันจักรยานเสือภูเขาชิงแชมป์เอเชียครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด แข่งขันระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสาม ตุลาคมครับที่เมืองซุนชอนประเทศเกาหลีใต้ รายการนี้ครับเป็นรายการใหญ่ระดับ Continental Championship มีคะแนนสะสมสูงให้กับนักกีฬาเก็บคะแนนเพื่อไปแข่งขันโอลิมปิกเกมส์ สองพันยี่สิบสี่ ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสนะครับ การแข่งขันเมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมครับรายการดาวฮิลรอบชิงชนะเลิศครับมีนักกีฬาไทยลงชิงชัย สี่ คน แบ่งเป็นรุ่นประชาชนชาย สอง คนนะครับและก็รุ่นประชาชนหญิง สอง คนนะครับ ปรากฏว่านักปั่นเสือภูเขาดาวฮิลของไทยครับทำผลงานได้อย่างสุดยอด โดยในรุ่นประชาชนหญิงระยะทาง หนึ่ง กิโลเมตร เพ็ชร์ครับวิภาวี ดีคาบาเลส เจ้าของเหรียญเงินกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบเอ็ด ที่เวียดนาม ทุ่มพลังปั่นอย่างสุดแรงนะครับในเสื้อสีเหลืองนี้นะครับและทำเวลาได้ดีที่สุด สอง นาที ห้าสิบสองจุดห้าห้าศูนย์ วินาทีครับผงาดคว้าเหรียญทองมาครองได้อย่างยอดเยี่ยม และจากการคว้าแชมป์เอเชียของวิภาวีในครั้งนี้นะครับนับเป็นสมัยที่ แปด ของเจ้าตัวแล้ว หลังจากที่เคยได้แชมป์เอเชียมาแล้ว เจ็ด สมัยด้วยกันนะครับ เหรียญเงินตกเป็นของธิดาปัญญาวันนะครับเวลา สาม นาที ศูนย์เก้าจุดเจ็ดสี่หก วินาทีครับเหรียญทองแดงเป็นนักกีฬาจากไต้หวันนะครับก็คือเป่ยหนีโจครับ ขณะที่รุ่นประชาชนชายครับระยะทาง หนึ่ง กิโลเมตรเช่นกันมีนักปั่นจำนวน สิบสี่ คนจาก เก้า ชาติในเอเชียลงแข่งขันนะครับ ก็ปรากฏว่าเบสครับเมธาสิทธิ์บุญเสน่ห์ทุ่มพลังปั่นอย่างสุดแรงครับทำเวลาได้ สอง นาที สิบห้าจุดห้าศูนย์หก วินาทีครับได้เพียงแค่เหรียญเงินนะครับน่าเสียดายนะครับเหรียญทองตกเป็นของเซงชานชางนะครับนักปั่นไต้หวันเจ้าของแชมป์เอเชีย สอง สมัยที่ทำเวลาที่ สอง นาที สิบสี่จุดสามสี่หก วินาทีเฉือนเอาชนะเมธาสิทธิ์ไปเพียงแค่นิดเดียวเองเท่านั้นนะครับ เหรียญทองแดงตกเป็นของยูกิคุชิมะจากญี่ปุ่นนะครับสรุปการแข่งขันดาวฮิลครับนักปั่นไทยได้มาหนึ่งเหรียญทองกับสองเหรียญเงินนะครับก็รายการนี้ยังแข่งขันต่อเนื่องนะครับถ้ามีผลการแข่งขัน ของนักกีฬาไทยที่สำคัญนะครับผมจะมารายงานให้ทราบต่อไปครับ สำหรับท่านที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับผมรบกวนกดปุ่มติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆในครั้งต่อไปและหากท่านมีข้อสงสัยหรือว่าอยากให้ทำคลิปอะไรก็สามารถทิ้งไว้ได้ที่ใต้ช่องคอมเมนต์นะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ